มือกอง
สวัสดีครับอยู่ที่ศาลเจ้าพ่ออาชญาต๊าวบ้านแพทย์หมู่ 9นะครับ
มือกองนี้นะครับ แล้วก็เชิญท่านรองสมพงษ์ท่านรองสมพงษ์พงมาลัยทันทีนะครับเนาะครับ ครับตอนนี้นะครับก็ทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลยาบาลนะครับทางชนสมพรหอมหน้านะครับก็กำลัง จุดธูปนะครับจุดธูป เพื่อสักการะนะครับสักการะยัง เจ้าพ่ออาญาเต่าของเรานะครับ ครับท่านต่อไปนะครับก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญ ท่านรองสุพงษ์หอมนานนะครับใน ถวายพวงมาลัยนะครับ ถวาย ต่อไปเรียนเชิญพระหลวงกิธนเมธนะครับพระหลวงกิธนเมธโดยถวายพวงมาลัยแด่เจ้าพ่อนะครับ และท่านต่อไปเรียนเชิญเมโลงอนุรักษ์นะครับมังคลานะครับเมโลงป่า หมู่ที่6นะครับ เอาใส่ไม่ทันใส่ ท่านเลขานะครับเรียนเชิญท่านเลขานะครับท่านเลขามอบถวายพวงมาลัย แด่เจ้าพ่อนะครับ
จะเป็นงานประจำปีนะครับทั้งบ้านเหนือบ้านใต้เลี้ยงทั้งสอง
คุณธัญบูรณ์นะครับคุณ ธัญบูรณ์มังคลานะครับสอบต
งานนะครับ
บ้านแพทย์บุญเรื่องหมู่ที่เก่านะครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญนะครับคุณธนงศักดิ์มังคลานะครับสอบต
อาหารเพลของวัด
หมู่ที่ 6นะครับในถวายพวงมาลัยแด่เจ้าพ่อนะครับเรียนเชิญครับ
ข้างใน พระเจ้าว่าเอาไปวัด
ครับที่ไหนท่านต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ปโลวอนมังคลานะครับปโลวอนมังคลานะครับเรียนเชิญครับ ท่านต่อไปนะครับเรียนเชิญปลงท่าน พลประภาพรชัยนะครับ ถวาย ดอกไม้ พวงมาลัยนะครับดอกไม้พวงมาลัยครับตั้งเจ้าปอตั้งเจ้าปอนะครับเนาะ กับสองหมู่บ้านของเฮานะครับก็เป็นเมื่อก่อนก็เป็นหมู่บ้านเดียวกันนะครับเนาะเราก็มีสองเจ้าปอ มาเดี๋ยวมีการแบ่งหมู่บ้านนะครับเพื่อที่เฮาให้ได้งบประมาณมาพัฒนานะครับแต่ว่าด้านจิตใจเราก็ยังเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอยู่นับถือเจ้าพ่อเหมือนกันนะครับวันซืนเราก็ไป ที่เจ้าพ่อคำแดงนะครับวันนี้เราก็มาที่นะครับเนาะก็เป็นเจ้าพ่อของสองหมู่บ้านของเราอยู่แล้วนะครับ